สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกระหังครับ ผีไทยที่หลายคนก็คงเคยได้ยินชื่อกันมาบ้าง
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะกระหังนี่ชื่อคุ้นหูมากนะคะ
ครับ เราจะมาลองเจาะลึกดูจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งบทความเรื่องราวเก่าๆ หรือว่ารายงานข่าวที่เคยมีมา เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจตำนานนี้ให้มากขึ้นนะครับ ว่าเป็นมายังไง แล้วปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแค่ไหนแล้ว
ค่ะ กระหังนี่มักจะถูกพูดถึงกระสือนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วลักษณะเฉพาะตัวนี่ต่างกันเลย การได้มาคุยเรื่องนี้กันก็น่าจะทำให้เห็นภาพความเชื่อ วัฒนธรรมที่มันซ่อนอยู่ได้ชัดเจนขึ้นค่ะ
เริ่มกันที่ลักษณะก่อนเลยนะครับ เท่าที่รวบรวมข้อมูลมาเนี่ย กระหังนี่คือยังไงกันแน่ครับ
อ๋อ ตามที่เล่ากันมานะคะ ก็คือเป็นผู้ชาย ไม่ใส่เสื้อท่อนบน มีแค่ผ้าเตี่ยวผืนเดียว
ใช่ใช่ แล้วก็มีเอกลักษณ์ตรงที่ใช้กระด้งสองอันผูกแขนไว้เหมือนเป็นปีก
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีสากตำข้าว อันนี้เอามาผูกติดขา ใช้บิน ว่ากันว่าชอบกินของสกปรก ของสด ของคาว อะไรพวกนี้ค่ะ
โอ้โห นึกภาพตามแล้วก็แปลกดีนะครับ การเอาของใช้ในบ้านมาเป็นอุปกรณ์บินเนี่ย
นั่นสิคะ ไม่เหมือนผีหรือปีศาจอื่น ๆ ที่เราเคยได้ยินกันมา ส่วนที่มาของกระหังตามความเชื่อพื้นบ้านนะคะ ก็มักจะโยงกับเรื่องไสยศาสตร์
อ๋อ เรื่องวิชาอาคม
ใช่ค่ะ เชื่อว่าเป็นผู้ชายที่ไปเรียนวิชาอาคมมา แต่แบบว่าควบคุมวิชาไม่ได้ หรืออาจจะไปทำผิดข้อห้าม ผิดสัจจะกับครูบาอาจารย์อะไรแบบนั้นนะคะ อาคมมันเลยย้อนเข้าตัวกลายเป็นกระหังไป
ก็สะท้อนความเชื่อเรื่องอำนาจลึกลับ เรื่องเวรกรรมในสังคมไทยชัดเจนเลยนะครับ แต่เหมือนกับว่าในเอกสารเก่าๆ อย่างกฎหมายตราสามดวงสมัยอยุธยา เหมือนจะไม่ค่อยเจอชื่อกระหังโดยตรงหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ การที่ไม่ปรากฏชื่อในกฎหมายเก่าเนี่ยอาจจะบอกเป็นนัยยะได้ว่ากระหังอาจจะเป็นความเชื่อที่แพร่หลายในยุคหลังๆ หรืออาจจะจำกัดอยู่ในบางพื้นที่มากกว่าผีชนิดอื่นที่มีบันทึกไว้นะคะ แต่ก็มีเรื่องเล่าต่อๆกันมานะคะ ตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 19 หรือก็ร้อยกว่าปีมาแล้ว
ครับ ทีนี้ลองมาดูเหตุการณ์ที่ผู้คนเชื่อว่าได้เจอกระหังกันบ้างดีกว่า มีหลายเคสเหมือนกันนะครับ อย่างปี 2012 ที่โคราช ตอนนั้นมีข่าวลือหนักเลยว่ากระหังออกอาละวาดทำร้ายผู้หญิงตอนกลางคืน ชาวบ้านนี่กลัวกันมาก
ค่ะจำได้ค่ะ ข่าวนี้ดังอยู่พักนึงเลย แต่สุดท้ายพอตำรวจเข้าไปตรวจสอบจริง ๆ จังๆ ก็พบว่า เอ้า คนที่ก่อเหตุเป็นคนติดยาเสพติดเฉยเลย
เอ้าเหรอครับ ไม่ใช่เรื่องผีสางอะไร
ไม่ใช่ค่ะ กรณีนั้นก็เหมือนจะคลี่คลายไปในทางวิทยาศาสตร์ไป
แต่ถึงจะมีเคสที่พิสูจน์ได้แบบนั้น ความเชื่อเรื่องกระหังก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ อย่างปี 2017 ที่บุรีรัมย์มีเด็กสาวอายุ 18 อ้างว่าเห็นชายร่างใหญ่มีปีกตอนดึกๆ ผ่านช่องฝ้าเพดานห้องน้ำ
โห อันนี้น่าสนใจนะคะ แล้วมันมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีครับที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยก็มีคุณยายอีกคน ท่านยืนยันว่าเห็นกระหังมาเป็น 10 ปีแล้ว
เป็น10 ปีเลยเหรอคะ
ครับ ท่านเล่าลักษณะว่าดวงตาเป็นประกายคล้ายสายฟ้า แล้วก็บอกว่าเคยทำพิธีปัดรังควานอะไรไปหลายครั้ง แต่ก็ไม่หายยังเจออยู่เรื่อยๆ
อืม อันนี้แสดงให้เห็นชัดเลยนะคะว่าความเชื่อมันฝังรากลึกจริง ๆ แล้วก็อยู่คู่ไปกับคำอธิบายแบบสมัยใหม่ได้แบบว่าคนก็ยังเชื่ออยู่ดี
ใช่ครับ แล้วพอมาถึงยุคหลังๆ นี่การเผชิญหน้ากับกระหังดูเหมือนจะเปลี่ยนรูปแบบไปอีกนะครับ มีเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวด้วย
ยังไงคะ เทคโนโลยีนี่คือยังไง
อย่างช่วงปี 2023-2024 นี่เอง ที่ราชบุรีมีคนถ่ายคลิป TikTok เป็นแสงสีแดงๆ ลอยไปลอยมาตอนกลางคืน ชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันว่าไอ้เกือม เชื่อว่าเป็นกระหังนะครับ
อ๋อ มีคลิปเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีที่สุรินทร์เด็กสาวถ่ายรูปเล่นตอนกลางคืน บังเอิญติดแสงสีแดงประหลาดมาในรูปก็เชื่อว่าเป็นกระหังอีกเหมือนกัน
โอ้โห แล้วมีอีกไหมคะ
มีล่าสุดที่บุรีรัมย์อีกแล้วครับ ชายวัย 37 ปีอ้างว่าถ่ายคลิปวิดีโอแสงสีแดงเคลื่อนที่ได้นานตั้ง 30 นาที แล้วบอกว่าเห็นเป็นหัวกับไส้ห้อย
อ้าว อันนั้นมันลักษณะเหมือนกระสือมากกว่าไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ ลักษณะคล้ายกระสือเลย แต่เจ้าตัวเขาก็เชื่อว่าเป็นกระหังนะครับ
อ๋อ กลายเป็นว่ายุคนี้มีหลักฐานเป็นไฟล์ดิจิตอลกันแล้วนะคะ ต่างจากการเล่าปากต่อปากสมัยก่อนเยอะเลย
ใช่เลยครับ มันสะท้อนว่าความเชื่อมันก็ปรับตัวไปตามยุคสมัยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่ง การตีความกระหังในวัฒนธรรมสมัยใหม่เองก็เปลี่ยนไปมากเหมือนกันนะคะ จากเดิมที่เป็นผีร้ายที่ผู้ใหญ่ใช้ขู่เด็กไม่ให้ออกจากบ้านตอนกลางคืน
กลายมาเป็น
ตอนนี้กระหังกลายเป็นตัวละครในสื่อบันเทิงไปแล้วค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ ผมเคยเห็นในละครจักรจักรวงวงเรื่องเทพสามฤดู ก็มีตัวละครกระหังออกมาแบบขำๆหน่อย
ใช่ค่ะ หรือในการ์ตูนแอนิเมชันอย่างเรื่องนาคก็มีตัวละครกระหังที่เป็นฝ่ายดีด้วยซ้ำ บางทีก็ไปโผล่ในโฆษณาตลกๆก็มี
จริงด้วยครับ การที่กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปแบบนี้ มันก็อาจจะทำให้ความน่ากลัวแบบดั้งเดิมลดลงไป แต่ก็ช่วยให้ตำนานพวกนี้ยังอยู่ไม่หายไปไหน
ค่ะ ก็เป็นการปรับตัวอีกแบบหนึ่งทำให้คนรุ่นใหม่ยังรู้จักยังพูดถึงกันอยู่ ในรูปแบบที่เปลี่ยนไป
สรุปแล้วนะครับจากที่เราคุยกันมาเนี่ย กระหังก็มีลักษณะเฉพาะตัวคือ ใช้กระด้งกับสากบิน มีที่มาที่เกี่ยวกับเรื่องวิชาอาคม เรื่องเล่าการพบเห็นก็มีทั้งที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด กับที่ยังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอยู่ แล้วภาพลักษณ์ก็เปลี่ยนไปเยอะมากในสื่อยุคใหม่
ใช่เลยค่ะ ประเด็นที่น่าชวนคิดต่อก็คือ ในยุคที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปมาก มีคำอธิบายอะไรต่างๆ เยอะแยะ หรือแม้แต่เรื่องผีเองก็ถูกเอามาทำเป็นเรื่องบันเทิงมากขึ้น แต่ทำไมเรื่องเล่าการเจอกระหัง หรือปรากฏการณ์แปลกๆทำนองเนี้ย ถึงยังโผล่มาเรื่อยๆ เลย โดยเฉพาะผ่านสื่อใหม่อย่างโซเชียลมีเดีย รูปถ่ายคลิปวิดีโอ
นั่นสิครับ มันน่าคิดนะ
ค่ะ การที่ความเชื่อพวกนี้มันยังอยู่ได้ในศตวรรษที่ 21 เนี่ย มันบอกอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์เรา เกี่ยวกับความต้องการเรื่องลึกลับ หรือความพยายามหาคำอธิบายให้กับสิ่งที่ยังไม่รู้หรือเปล่าคะ อันนี้น่าจะเป็นคำถามให้เราได้คิดกันต่อค่ะ